ช่วย เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ช่วยให้ประเทศไทยเรามีมีโซเชียลมีเดียทางคอมพิวเตอร์ที่ถูกต้องมากขึ้น มีโทษฐาน มีบทลงโทษ
เองด้วยทั้งสี่คนค่ะอยากจะเป็นตัวแทนแล้วก็เจอพี่ๆสื่อทุกคนด้วยอยากจะบอกนะที่นี้เลยว่าอยากเป็นตัวแทนที่จะบอกเพื่อนๆ
ค่ะ
ข้างหลังด้วยครับ
แล้ววันนี้เราก็ได้มาในฐานะของอย่างแรกเลยมาให้กำลังใจค่ะกับพี่ๆตำรวจหน่วยงานที่ป้องกันและปราบปรามสื่อทางคอมพิวเตอร์โหดีใจมากที่ออกมาปกป้องแล้วก็ protect เขาเรียกว่าสื่อที่เอ่อค่อนข้างจะไม่ดีและทำให้สังคมไทยไม่ดีแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อเยาวชน
คืออย่างแรกจริงๆให้ที่มี cover ออกมาเยอะเนี่ยเราดีใจนะคะที่มีคนให้ความสนใจแล้วก็เข้ามา cover เพลงเราเยอะมาก แต่ว่าป๊อปปี้ว่าอาจจะเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการของพี่ๆเขามากกว่า วันนี้เราเลยอยากขอเป็นสื่อกลางแล้วกันค่ะของวัยรุ่นไทยที่อาจจะมีบางคนที่ยังไม่รู้ว่าการใช้โซเชียลมีเดียทุกๆด้านเนี่ยมีกฎหมายด้วยนะ ครอบคลุมด้วยนะว่าจะใช้อะไรเนี่ยก็
ใช่
ครับผม
ขอให้ใช้ให้ถูก
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดล้านแล้วครับ
โห นี่ไปร้านแล้ว
ยี่สิบเอ็ดล้านแล้วครับ
เออเป็นไงบ้าง
คือวิดีโอ เอ็ม วี ของเราเนี่ยเป็นเป็น top สิบ ของ YouTube แชร์ครับ
อืม
คือแบบมีคนแชร์มากที่สุดใน
อืม
YouTube เป็นอันดับที่ เก้า ครับผม
โอ
อืม
ใช่
้
เก้า
ของโลกเลยครับ
โลกขนลุกค่ะ